นี่ครับ บ้านคุณเคยมีปัญหาเรื่องรอยแตกแบบนี้ไหมแตกจากวงกบใช่ไหมแตกยาก ส่วนมากก็พอแตกแล้วก็ เอาอะไรนะอะแดปเอาซิลิโคนมาหรือว่าไอ้นี่แบบนี้นี่ ลูกดิ่งหรือว่ายิปซัมอะมาโป๊เนี่ยรอยช่างเก่าก็ทำไว้มันก็ไม่หายมันไม่หายแล้วเพราะว่าบ้านมันขยับตัว วิธีแก้เนี่ยทำอย่างนี้นี่ อย่างแรกเลยเองก็ทุบเลยเนี่ยเห็นไหม มันมีรอยรอยรอยร้าวร้าวร้าวไปไปถึงนี่เลยครับเห็นไหม ทุบติด จะรออะไรปากเขาให้ ทุบให้แตกให้เป็นเนื้อใหญ่ ให้เป็นแผลใหญ่ จริงๆตอนแรกมันเป็นรอยแตกเล็กๆแต่นี่ลุงรอยทุบไว้อันนี้ก็เราก็ต้องทุบไปทุบไปให้ เห็นไหมเนี่ยรอยเดิมเนี่ยเขาเจ้าของบ้านเขาเอาซิลิโคน ซิลิโคนมา มายา มันไม่อยู่แล้วฮะยังไงไม่อยู่ยังไงน้ำก็เติมเข้าไป มันก็ยังร้าวเหมือนเดิม วิธีแก้ก็คือนี่ใช้อันนี้นี่ปูนกาวกับปูนซีเมนต์อัตราส่วนก็ปูนกาวสามเกียง ถ้าใช้ในขนาดนี้นะในเนี่ยที่ที่ลุงทุบไว้แล้วเนี่ย อัตราส่วนก็ ปูนกาวสามเกียงแล้วก็ปูนซีเมนต์หนึ่งเกียงนะไปซื้อหาซื้อตามร้านฮาร์ดแวร์ได้ เริ่มแรกเลยนี่ ฉีดน้ำลงไป เสร็จแล้วก็เอาปูนกาวป้ายลงไป ป้ายไปก่อนไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่เรียบนะป้ายไป นี่ป้ายลงไป ปูนกาวเนี่ยมันจะทำให้ผนังมันยึดติดกัน มันจะไม่แตกจากกัน ปล่อยไว้สักพักสัก ครึ่งชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงพอให้ปูนกาวมันแห้งเองก็เอาฟองน้ำมาเช็ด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  ก็เอาลูกดิ่งหรือยิปซัมอย่างเงี้ยมาฉาบปิด ผิวก็จะเรียบเนียนเป็นเนื้อเดียวกันก็ทาสีปิดก็มองไม่เห็นแล้ว นี่แห้งแล้วก็ใส่ถังปูน หมดค่า แต่แล้วก็ใช้ไม้เนี่ยจริงๆลุงเป็นช่างลุงก็มีเกียงใช่ไหมแต่ว่าลุงอยากจะทำให้เองเห็นว่า เอาวัสดุใกล้ตัวมาทำก็ได้ เพราะว่ามันไม่เยอะไงใช่ไหมปั่น ปั่น ปั่นเสร็จแล้วก็ นี่ใช้ฟองน้ำเช็ด เสร็จแล้วเองก็ใช้นี่เนี่ย ลูกติ่งลูกดิ่งหรือว่า ยิบซ้ำอ่ะฉาบ ฉาบตอนนี้ได้เลยพอจะเราใช้กระดาษกระดาษทรายขัด เรียบร้อยแล้ว พอ ไอ้ลูกติ่งไอ้นี่แห้งก็กระดาษทรายขัดแล้วก็ทาสีได้ แค่นี้ปัญหารอยแตกที่เป็นรอยแยกก็จะหายไปหมดไป